สวัสดีครับผมนายเดชชาติพวงเกตหรือว่าบล็อกเกอร์ราศีสไลในเว็บไซต์ โอ เค เนชั่น ดอท เน็ต นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็อยู่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยว ช่วงนี้มีพี่ๆเขาเอาเห็ดมาขายเป็นฤดูฝนแล้วมีเห็ดเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่ามีเห็ดอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือตลาดศูนย์การค้า ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะมีพี่ๆเขา ช่วงนี้เป็นฤดูฝนมีเห็ดเต็มเลยนะครับพี่เขาเห็ดมาขายนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเห็ดนะครับ นะครับ อันนี้นี่คือเห็ดเผาะนะครับแบบนี้คือ
อันนี้อันนี้ขาวอันนั้นแดง
อัน อันนี้เห็ดเผาะที่มันสีขาวๆอันนี้มันจะเป็นสีดำๆอ่ามันแตกต่างกันยังไงครับพี่อย่างเงี้ย
อันนี้มันจะเป็นอ่อนอันนี้มันจะเป็นเหนียว
อ๋ออันนี้เขาเรียกเห็ดเผาะเหนียวเหรอครับ
จ้า
อ๋ออันนี้เห็ดเผาะอ่อนนะครับตรงนี้มันแตกต่างกันนะครับตัวนี้ก็คือเห็ด เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนี่เองนะครับเยอะเลยครับ ที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้ามาดูครับอันนี้ก็คือเป็น พี่อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรนะครับ
จ้า
อ๋ออันนี้เรียกเห็ดเผิงพี่เขาบอกว่าเห็ดเผิงนะครับ
หน้าสาวบ่แม่นน้องสาว
กำลังจะ อันนี้ก็คือขายแมงกะชอนนะครับ ที่เขาขายแมงกะชอนแล้วก็แมงดำอันนี้พี่เขาบอกว่าเรียกว่าแมงดำนะครับ ที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เป็นหอมกระเทียม
วีใดขายกันบ่เนี่ย
เดี๋ยวผมจะพามาดูแล้วผมก็ได้มาพบสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเป็น ลูกของลำดวนนะครับ นี่ครับ ปกติแล้วลำดวนเราจะเคยเห็นเฉพาะดอกมันนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่มีสัญลักษณ์เป็นต้นลำดวนเป็นเมืองแห่งดอกลำดวน ปกติเราจะเคยเห็นเฉพาะ
ละอำเภอวังหินพุละ
ดอกมันนะครับแต่วันนี้ผมเพิ่งเห็นเป็นลูกมันสามารถรับประทานได้ด้วยนะครับกินได้อยู่มันบ่ครับป้าเนี่ย
จ้ากินได้บ่กินได้จะมา
เอาป้านี่นี่ครับยายเขานำมาขาย ยายเขาบอกว่าสามารถรับประทานได้นะครับ เป็น ลูกของลำดวนนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมได้ลองชิมดูแล้วปรากฏว่ารสชาติก็โอเคครับอร่อยหวานๆนะครับ เป็นหวานๆคล้ายๆกับลูกว่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับผู้ชมครับผมเดินเข้ามาในตลาดนะครับเจอ ปลาหมอนะครับตัวก็เริ่มเลยครับน่าอร่อยครับนี่คือตลาดสด ศูนย์การค้านะครับตลาดศูนย์การค้าศรีสะเกษนะครับ นี่ครับปลาหมอกำลังย่างควันฉุยเลยนะครับ ผมเจอหมี่กะทิที่รู้สึกว่าหน้าตาจะน่าทานมากนะครับ นี่ครับอันนี้น้ำยาขนมจีนอันนี้คือน้ำยาหมี่กะทิเดี๋ยวผมสั่งพี่เขาหนึ่ง หนึ่งจานนะครับเพื่อที่จะลองรับประทานดูนะว่าจะอร่อยแค่ไหนที่ ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่คือเรียกเรียกว่าหมี่กะทินะครับ ผมสั่งหนึ่งหนึ่งชามแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ